เวลา 16:03 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 8886 เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสฉลองครบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและกราบบังคมทูลเบิกนายหงเหลยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอธิบดีกรมพิธีการทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนกราบบังคมทูลเชิญเสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่ง โดยมีนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เด็กชายชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเด็กหญิงชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวผู้รับเสด็จและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายจีนประกอบด้วยนายซุนเหวยตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายจางเจี้ยนเหวยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภริยา สำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์นายธานีทองภักดีรองราชเลขานุการในพระองค์พันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังพลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวานราชองครักษ์ประจำพระองค์และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้วราชองครักษ์ประจำพระองค์แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวทหารกองเกียรติยศ นางพนิดาเขียวอุไรภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและนางสาวนลินทิพย์หอมวิเศษวงศาอัครราชทูตฝ่ายพาณิชย์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายมาลัยข้อพระกร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้ง3เหล่าทัพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งไปยังโรงแรมที่ประทับซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือ State Visit ครั้งที่2ในรัชสมัยหลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เวลา 16:49 น.รถยนต์พระที่นั่งถึงยังโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นโรงแรมที่ประทับโดยมีนายวรพจน์เจนสวัสดิชัยอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและคู่สมรสกงสุลใหญ่ที่ประจำการในสาธารณรัฐประชาชนจีนและคู่สมรสพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งหัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทยชุมชนคนไทยในกรุงปักกิ่งพระสงฆ์เจ้าของธุรกิจนักเรียนนักศึกษาในกรุงปักกิ่งและนายชองมาร์คโพลีผู้จัดการทั่วไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญด้วยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเพื่อทรงเจริญพระราชไมตรีและกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการณมหาศาลาประชาชน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน พระท่านนายเฟอร์ดินานด์ โรมูลอันเดรส มาโคสจูเนียร์ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกตระหนกและเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงความเสียหายอย่างรุนแรงจากพายุไต้ฝุ่นเกาแมกีซึ่งพัดเข้าสู่บริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันออกของฟิลิปปินส์และพาดผ่านหมู่เกาะวิสยาสภัยพิบัติครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมากอีกทั้งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนนับไม่ถ้วนและก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านประธานาธิบดีประชาชนชาวฟิลิปปินส์และโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความสูญเสียและความโศกเศร้าความอาทรห่วงใยของเราจะยังคงอยู่คู่กับประชาชนชาวฟิลิปปินส์ที่ต้องเผชิญความยากลำบากนี้ทั้งหวังว่าความเสียหายของชุมชนทั้งหลายจากภัยพิบัติครั้งนี้จะได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์โดยเร็วต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 10:53 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดระฆังโฆสิตาราม ทั้งนี้การประโคมย่ำยามเป็นราชประเพณีโบราณในพระบรมมหาราชวังเพื่อเป็นสัญญาณให้ข้าราชการรู้กำหนดเวลาในการปฏิบัติหน้าที่และการประโคมย่ำยามเวลามีพระบรมศพหรือพระศพราชวงศ์ตลอดจนขุนนางผู้ใหญ่สำหรับพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีการประโคมย่ำยามเป็นการประโคมดนตรีมีเฉพาะของงานเครื่องสูงสำนักพระราชวังเท่านั้นประกอบด้วยวงแตรสังและวงปี่ไฉนกลองชนะ
เวลา 6:52 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามและวัดอนงคารามทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าฉันเพลและประโคมย่ำยามกำหนด100วันในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับพระพิธีธรรมในพระอารามหลวงต่างๆปัจจุบันมีจำนวน10วัดประกอบด้วยวัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสระเกศวัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทัศน์เทพวราราม เวลา 18:52 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศด้วยบทสวดพระธรรมใหม่และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามด้วยบทสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์และพระธรรมใหม่ สำหรับพระพิธีธรรมนั้นพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงแต่ไม่ได้พระราชทานตำแหน่งพระพิธีธรรมแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเพื่อความสะดวกในการคัดเลือกพระสงฆ์ที่มีความชำนาญในการพิธีเจ้าอาวาสในแต่ละพระอารามจะเป็นผู้แต่งตั้งพระสงฆ์เป็นพระพิธีธรรมพระอารามละ4รูป เวลา 17 นาฬิกาพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสเป็นบทสวดที่เรียกว่าพระธรรมใหม่และวัดระฆังโฆสิตารามในบทสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ แม้ว่าตำแหน่งพระพิธีธรรมจะเป็นตำแหน่งประจำพระอารามแต่ในแนวปฏิบัติจำเป็นต้องแต่งตั้งพระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญในการสวดต้องรู้ระเบียบปฏิบัติในงานหลวงซึ่งพระสงฆ์ที่มีคุณสมบัติดังกล่าวต้องมีความมานะอดทนขยันฝึกซ้อมเพื่อในเวลาปฏิบัติพิธีการจะได้มิขัดข้อง
ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าการเตรียมงานเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาและงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 ครั้งที่ 2 มีวาระการประชุมอาทิการจัดพิธีเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาและพิธีเปิดงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 งานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ณ อาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้แนวความคิดทศมมหาราชาพระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนภายในงานแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 โซนหลักได้แก่โซนลานวัฒนธรรมจัดกิจกรรมการแสดงกลางแจ้งประกอบด้วยการแสดงดนตรีในสวนกิจกรรมเรียนรู้โครงการวัคซีนวัยรุ่นและการให้บริการด้านสุขภาพกายและใจแก่ประชาชน ส่วนโซนอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจัดแสดงนิทรรศการวิชาการในหัวข้อทศมมหาราชาพระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนพร้อมกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆมีผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงกว่า 1,200 รายการพร้อมกิจกรรมส่งเสริมการขายและร้านสวัสดิการครัวโครงการหลวงโดยองคมนตรีเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายดำเนินการเตรียมงานอย่างเรียบร้อยสมพระเกียรติและสะท้อนถึงความต่อเนื่องของพระราชดำริอันมุ่งเน้นให้ประชาชนอยู่ดีกินดีบนพื้นที่สูง จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแผนผังการจัดงานทั้งบริเวณพื้นที่จัดแสดงกลางแจ้งพื้นที่จัดนิทรรศการภายในอาคารรวมถึงพื้นที่สำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการหลวงเพื่อรองรับผู้เข้าชมได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
ที่สำนักงานเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 65 ชุดไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบวาตภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2568 เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งในพื้นที่เขตบางกะปิมีพายุหมุนทำให้ต้นไม้ใหญ่ล้มทับบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่แขวงหัวหมากและแขวงคลองจันทร์จำนวน 65 ครัวเรือน มีผู้ประสบภัย 252 คน ซึ่งสำนักงานเขตบางกะปิได้ให้ความช่วยเหลือด้วยการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยและลงพื้นที่สำรวจความเสียหายทันทีที่เกิดเหตุรวมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆ
วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลสำคัญนำพวงมาลาไปวางเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้พร้อมเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่องอาทิพลโทวัชรินทร์มุทศิลป์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชากองบัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนผู้บริหารบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนและนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ซึ่งตลอดทั้งวันได้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศพร้อมใจแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมากแม้จะมีอุปสรรคจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและเกิดฝนตกหนักในบางช่วงแต่ประชาชนยังคงมุ่งมั่นตั้งใจอย่างไม่ย่อท้อด้วยต่างหวังที่จะเดินทางมาแสดงความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งล้วนต่างรำลึกและตระหนักถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเป็นต้นแบบแห่งความดีและความภาคเพียรทรงเปรียบดังแม่ของแผ่นดินที่ปวงประสงค์นิกรชาวไทยต่างเคารพรักและเทิดทูนยิ่งทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพขึ้นในปี 2519 เพื่อช่วยเหลือราษฎรในถิ่นทุรกันดารให้มีอาชีพและรายได้เสริมในช่วงฤดูที่ว่างเว้นจากการทำการเกษตรทั้งนี้ทรงเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยและความสามารถของคนไทยที่สืบสายเลือดของช่างศิลป์มาตั้งแต่โบราณกาลจึงทรงส่งเสริมและสนับสนุนการทอผ้าไหมการปักผ้าการจัดทำเครื่องจักสานและงานหัตถศิลป์พื้นบ้านตลอดจนทรงรื้อฟื้นการแสดงโขนซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติที่มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้เกิดการสืบสานรักษาและต่อยอดจนเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกอนันต์ที่พระราชทานแก่ราษฎรมาตลอดเวลากว่า 70 ปีด้วยช่วยสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมทั้งช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินจวบจนปัจจุบัน